สวัสดีครับผมผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมสร้างมาก ในช่องนายช่างใหญ่นะครับผมวันนี้ผมอยู่บนเรือสินค้านะที่เรียกว่าสินค้าเทกองนั่นเองนะครับเป็นเรือบรรทุกสินค้าทั่วๆไปเนาะ บรรทุกหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องมุงหลังคาอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนาะพวกเม็ดข้าวโพดแป้งข้าวโพดมันสำปะหลังแป้งมันสำปะหลังอะไรพวกนี้นะครับทั้งมีหีบห่อแล้วก็ไม่มีหีบห่อเนาะเป็นสินค้าทั่วๆไปหลากหลายเลยทีเดียว เป็นเรือเขาเรียกว่าเรือสินค้าเทกองนะครับเป็นเรือไซส์พิเศษนะเป็นเรือที่เน้นน้ำหนักบรรทุกนะครับไม่เน้นเขาเรียกว่า ความยาวของเป็นเรือที่แบบว่าป้อมๆสั้นๆนะครับแต่เน้นความสูงประมาณนั้น ผมก็เคยอธิบายไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วนะครับ ระบบฝาระวางสินค้าก็เป็นแบบฝาหลายชั้นเนาะเขามีอยู่2ระวางนะครับระวางหัวเรือ1ระวางแล้วก็ระวางท้ายเรืออีก1ระวางนะครับเป็นเขาเรียกว่าระวางที่2เนาะ เป็นระบบแบบหลายแผ่นนะครับหลายแผ่นใช้โซ่นะครับในการดึงปิดเปิดเนาะโซ่เขาก็ ใช้ระบบไฮดรอลิกในการกว้านหรือการดึงนั่นเอง ส่วนฝาระวางชั้นล่างเป็นแบบยกวางนะครับยกวางโดยใช้เครนเจ้าตัวนี้ เครนเจ้าตัวนี้อยู่ที่20เท่าไหร่20 ตันนะครับเจ้าตัวนี้สามารถยกหนักได้ถึง20 ตันเนาะเขาเปิดฝาระวางข้างล่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ใช้เครนนะครับเป็นตัวยกเปิดเนาะ ทำไมต้องมีฝาระวาง2ชั้นเนาะ เหตุผลที่เขามีฝาระวาง2ชั้นนะครับหลักๆเลยนั่นก็คือเพื่อลดปัญหาการกดทับนะครับการกดทับของสินค้านั่นเองเนาะเมื่อสินค้าเนี่ยถูกวางหลายๆชั้นนะครับซ้อนกันซ้อนกันมันจะเกิดปัญหาที่เรียกว่า น้ำหนักนะครับผมกดทับนั่นเองอาจจะทำให้สินค้าเสียหายได้เนาะแล้วก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของตัวเรือด้วยเนาะเวลาทำสินค้านะครับเวลาเจอคลื่นเจอลมนะครับมาปะทะข้างตัวเรือเนี่ยเจ้าฝาระวางตัวนี้ก็จะช่วยนะครับผมยันนะครับเขาเรียกว่ายันข้างเรือไว้เนาะเหมือนกับรถบรรทุกนะฮะผมเวลาบรรทุกเนาะเขาก็จะมีโซ่ตึงนะครับโซ่ตึงขอบกระบะประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็คล้ายๆกันแล้วก็ประโยชน์อีกหลายๆอย่างนะที่ผมไม่ทราบเนาะเดี๋ยวเรามารู้จักเครนกันก่อนแล้วกันเนาะเครนเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าเครนตุ๊กตานะครับเครนตุ๊กตาตัวสีเหลืองๆเนี่ยนะมันสามารถหมุนรอบตัวเองได้360องศาเลยเนี่ยเขาเลยเรียกว่าเครนตุ๊กตาแล้วเครนอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับเป็นเสายาวๆนะครับเป็นเสายาวๆเนาะอันนี้มีเขาเรียกว่ากระดูกเขาเรียกว่าอะไรคองูประมาณนั้นแหละคองูเนาะยาวไปถึงนู่นนะครับผมแล้วก็ใช้ยกหย่อนตะขอหรือ ปรับองศาการยกของนะครับด้วยสลิงนะครับด้วยสลิงเจ้าตัวนี้ ปืบเนี่ยครับเสาโอ้ระยงระยางกันเพียบเลยเป็นเครนเขาเรียกว่าเครนค่อนข้างโบราณเนาะแต่ก็ยังมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นเครนที่เขาเรียกว่า ซ่อมบำรุงง่ายดูแลงานดูแลง่ายเนาะ ประมาณนั้น <laughs> เขาเรียกว่าเครนตะเกียบเนาะแต่เจ้าตัวนี้เป็นตะเกียบแขนเดียวนะครับผมตะเกียบแขนเดียว เพราะว่ามันจะมีอยู่2แบบแหละตะเกียบแขนเดียวกับ ตะเกียบ2แขนเนาะเขาก็จะใช้ระบบเนี่ยเป็นขว้านนะครับขว้านสลิงของเขาพวกเครนตะเกียบ เขาก็จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยใช้5ดาวนะครับ เป็นตัวขว้านเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับผมต้นกำลังในการขับเนาะในการหมุน มีอะไรอีกเอ่ยเกี่ยวกับเรือลำนี้ <laughs> ก็งานของผมก็จะเป็นพวกงานระวางนะครับ งานระวางไม่ใช่งานระวางเขาเรียกว่างานไฮดรอลิกในการปิดเปิดฝาระวางเนาะเขาก็จะมีโซ่วิ่งเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปโซ่เจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมเอ่ย โซ่เจ้าตัวนี้เองนะครับ ใช้ดึงในการปิดเปิดฝาระวางเนาะ เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ส่วนงานเครนที่เรียกว่าเครนตุ๊กตานะครับ เจ้าตัวนี้ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากเนาะ ก็จะมีแค่ระบบเบรกนะครับผมระบบเบรกของขว้านสลิงเนาะ แล้วก็ รังผึ้งนะครับรังผึ้งระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกนั่นเองทั้ง2ตัวเลยเนาะก็มี2ตัวเลยลำนี้นู่นนะครับเหลืองๆด้านท้ายอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้เรือแบบนี้เนี่ยมันเป็นตัวเรือชั้นเดียวเนาะ ดังนั้นแล้วตัวเรือชั้นเดียวนะครับผมจะซูมไปให้ได้มากที่สุดแล้วกันนู่นนะครับใต้ท้องเรือล่างสุดนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าถังบาลาดเนาะใต้พื้นเนี่ยฮะใต้พื้นท้องเรือเนี่ยเขาเรียกว่าถังบาลาดหรือถังถ่วงเรือนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นเรือชั้นเดียวเนาะถังบาลาดมันก็จะอยู่ส่วนเดียวนั่นก็คือส่วนของท้องเรือนะครับเอาไว้ถ่วงเรือนั่นเองนะครับเรือลำใหญ่ๆเนี่ยมันมีความหมายแล้วก็มีความสำคัญมากเลยนะถังถ่วงเรือเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่มีถังถ่วงน้ำหนักเรือเนี่ยแล้วเนี่ยเวลาเรือมันใหญ่เนาะเจอลมพัดมาปุ๊บมันก็ปลิวไปตามกระแสลมประมาณนั้นเหมือนกับขวดน้ำพลาสติกนะครับเวลาลอยน้ำลอยตามน้ำเนาะมันโดนลมพัดมันก็ ปลิวไปทั่วนะครับทั่วทีปทั่วแดนประมาณนั้น <laughs> แค่นี้แล้วกันเนาะเรือลำนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปดู เขาเรียกว่า บรรยากาศนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกันในส่วนนี้ ปาบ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 โอ้ยสวยงามลมเย็นพัดวือวือเลยทีเดียว ต้องขออภัยด้วยเนาะในเรื่องของเสียงรบกวนเนาะมันมีลมนะครับเวลาถ่ายคลิปในห้องเครื่องนี่ก็จะมีลมพัดวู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 นะจากพัดลมระบายอากาศเนาะพอออกมาถ่ายคลิปข้างนอกเนี่ยก็ลมวูวูวู <laughs> เสียงดังรบกวนเลยทีเดียวอ่ะเอามาฝากกันครับผมกับ ผมสร้างมากนะครับผมขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม